สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่ในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่อยู่นะครับ วันนี้ก็มาตามฝูงวัวของพ่อกินนะครับ แต่วันนี้พ่อกินได้คู่บัดดี้นะครับ เปลี่ยนคู่บัดดี้คนใหม่นะครับ เมื่อวานท่านเลี้ยงกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ไปพูดคุยกับท่านนะครับ แต่วันนี้ท่านเองก็เปลี่ยนคู่บัดดี้แล้วนะครับ <laughs> พ่อกินเปลี่ยนคู่บัดดี้ทั้งวันเลยนะทุกวันนะครับนี่ฝูงวัวของพ่อกินแล้วก็เพื่อนของท่านนะครับนี่มาเลี้ยงด้วยกันนะครับ ก็เป็นทุ่งนาเพิ่งเก็บเกี่ยวเมื่อวานเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คนเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะปล่อยวัวลงมาในพื้นที่แปลงนาที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับบัดดี้คนใหม่ของพ่อกินนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
หนานซิดครับ
พี่นาซิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่นาซิดอยู่บ้านอย่างครับ
หมู่เก้าบ้านทินครับ
หมู่เก้าบ้านถิ่นเนาะบ้านเดียวครับพี่อันป่อกินเนาะ
ประมาณ ครับผม
อ๋อพี่นาซิดอายุต่อไดแล้วครับ
ผม51ครับ
51เนาะอ๋อพี่นานซิดนี่เลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ครับ สาวปีกว่าๆนี่ครับ
20 ปีกว่าๆ
ครับ
อ๋อเป็นงัวของปีนานเองหมดเลย
ครับแต่ก่อนก็เลี้ยงจ้างเขาครับแต่ก่อนก็เลี้ยงปั่นลูกกันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นงวดตัวเก่าครับ
อ๋อ แสดงว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงนี่
ก็
เยอะมาก
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
<laughs> เนี่ยครับ
พอได้อยู่
ครับมาเจอเกษตรกรเลี้ยงวัวไล่ทุ่งตัวจริงนะครับ ในพื้นที่ตำบลบ้านถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ พอหน้าทำนาเขาจะเอาไปไว้ตามแพะตามป่านะครับ พอหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วผู้ที่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งก็จะเอาลงมาแปลงนาแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่นานสิทธิ์ต่อนะครับ พี่นาน
ครับ
ตอนนี้เหลืองัวกี่ตัวครับ
เหลืออยู่17ตัวครับ
17 ตัว
แต่ก่อนได้เยอะกันแต่เป็น30-40คนเดียวมันก็ขมิที่เลี้ยงนักครับ มันก็เหลือน้อยลงครับ
อ๋อ อ๋อยังปีนี้ยังบ่ได้บ่ได้ยังจ้ะ
ขายตะวันไป2ตัวครับ
อ๋อแต่ว่าขายไป2 ตัว
ครับ
ถ้าบ่นั่นก็แต่ว่าก็19 ตัวเนาะ
ครับ
2 ตัวเป็นเงินอยู่ต่อใดครับพี่
50,000 กว่าครับ
กูไม่ลูกเลยครับ
ครับ
กูไม่ลูก50,000 กว่า ของพี่ซิดนี่ผมถ่ายแล้วผมหันอยู่เนี่ย มันมีความหลากหลายเนาะงัวจะเป็นงัวใหญ่เป็นบ้ามั่นเลือดค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ
ครับเดือด
แล้วก็มี
50 60
เล่มั่นอยู่ตัวหนึ่งเลยครับ
ครับนั่นซื้อมาครับนั่นซื้อมา
เล่มั่นนี่ตัวอะไรครับ
เนี่ยมันนี่ซื้อมา40,000ครับ
อ๋อ40,000
ซื้อมาได้5 เดือนนะครับ
ของปีนั้นซิดนี่ปกตินี่จะใช้วิธีไอ้ปอกคุ้มฝูงหรือว่าผสมเทียม
ปอกคุ้มฝูงครับ
อ๋อของปอกคุ้มฝูง
ผมเค ยผสมเทียมเลยครับ
ครับ วันนี้ได้เอามาตัวเหรอครับปอกคุ้มฝูง
บ่ได้มาครับอยู่บ้านครับเพราะมั
อ๋อ
น มันจ้าครับ
ของพี่หนานสิทธิ์จะใช้วิธีแบบเลี้ยงปอฝูงไว้ต่างหาก
ครับ
เพราะว่างัวคุ้มฝูงเนี่ยเวลามาเดินกับงัวแม่งัวอย่างมันไข่ตันเนาะ
ครับ
อีกอย่างเนี่ยก็ถ้าครับถ้าเลี้ยงเดียวๆเนี่ย
มันใหญ่
มันจะสมบูรณ์กว่า
ครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นเทคนิคครับคล้ายๆของพ่ออินที่แยกพ่อคุมฝูงควายไว้นะครับแล้วก็เอาผสมกับ ตัวเมียตอนที่มันเป็นสัตว์เอานะครับ ของพี่หนานสิทธิ์เองก็แยก
แยกครับ
พ่อคุมฝูงไว้นะครับไม่เอามาเดินกับ ตัวเมียนะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งเดินค่อนข้างไกลนะครับ <laughs> นี่ครับ พี่อัน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีโรคระบาดลำปีนี่ของปีติดโรคครับ
เป็นครับเป็นสองตัวครับ
เป็นสองตัว
แต่หายครับ
หาย
ครับ
ได้วิธีรักษาแบบใดครับ
รักษาตามอาการครับ
บ่ได้ฉีดวัคซีนอย่าง
ซีดก็ครับซีดมันก็เป็นอยู่ครับ
อ๋อ
มันก็มาแน่ครับบางครั้งมันก็เป็นอยู่
ใช่ครับ
บางครั้งก็บ่เป็นบ่ซีดก็บ่เป็นก็มี
ครับ ใช่ครับตัวที่ฉีดก็เป็นได้
ครับเป็นได้
ครับ แล้วก็ตัวที่บ่ฉีดบางตัวก็มีภูมิคุ้มกันสูง
ครับ
ก็บ่เป็นเนาะ
ครับ
อันพี่ใจการรักษาแบบใดเนี่ยใจยาใจอย่างจะได้
มันก็เอาหมอมาเปิดก็ฉีดยาลดไข้ลดหยังแล้วเขาก็รักษาตามเอายาเขาใส่ยาเควัน ยาสีม่วงตากันหนอนกัน
อ๋อ อ๋อมันเป็นแผลจ้ะครับ
ครับมันเป็นแผลครับ
ตอนนี้ก็หายหมดแล้วเนาะ
ครับหายแล้วครับ
เป็นกับงัวใหญ่แหละครับ
เป็นกับงูใหญ่ครับ
งัวน้อยบ่เป็นเนาะ
บ่เป็นครับแต่มันก็บ่แน่บางครั้งงูน้อยก็เป็น
ครับ
บางครั้งงูน้อยก็บ่เป็น
ครับ พี่เลี้ยงงัวมานี่20 กว่าปีนี่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บงัวล้มงัวป่วยมีบ่ครับ
มีครับมันก็มีอยู่มันก็ธรรมชาติของเขา มันก็แต่ก่อนเลี้ยงหนักกับบางครั้งมันก็ตายพ่องมันก็บ่สบายพ่องเดี๋ยวเขาเอารักษาบ่ตันมันก็มีโอกาสตายอยู่
ครับ
จะบ่ฮื้อตายเลยมันเป็นไปบ่ได้
ครับ แล้วอันเวลามันเจ็บมันป่วยนี่พี่รักษาเองหรือว่าไปแจ้งหมอ
แจ้งหมอเอาหมอปศุสัตว์มาพ่อง
เอาสัตวแพทย์เอาปศุสัตว์มาดูแลเนาะ
ครับครับ ต้อง
ไอ้วัคซีนต่างๆนี่ก็ใจสัตวแพทย์ใจหมอมาฉีด
ฉีดเองครับ
อ๋อฉีดเอง
ครับ
อย่างปากเปื่อยเท้าเปื่อยอย่างนี้นะ
ฉีดเองครับไปขอเอากรมปศุสัตว์ครับ
โอ้ โหดีแล้วครับดีแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยตกตรงเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะเริ่ม
ครับเนี่ยต้นปลายฝนต้นหนาวครับ
ครับต้องฉีดไว้เนาะ
ครับ
พองัวมาจากดอยก็เยอะ
ครับ
แล้วก็ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเอามาปล่อยทุ่งเดียวๆกันเนี่ยครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันหลายฝูงเนี่ยครับ
ครับ
เมื่อวานพ่อกิน เนี่ยครับพ่อกินนั่งอยู่นี่เมื่อวานพ่อกินก็มีคู่บัดดี้อีกท่านหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็มาอยู่กับพี่นานสิทธิ์นะครับวัวไล่ทุ่งก็มีหลายฝูงมากนะครับ มีหลายฝูงในเขตพื้นที่ บ้านถิ่นเนี่ยครับแล้วก็ เวลามาเลี้ยงด้วยกันเนี่ยก็มาเจอกันนะครับ พี่หนาในพ่อคุ้มฝูงนี่เป็นบราห์มันเลยครับ
เป็นบราห์มันผสมครับ
เนาะเป็นลูกผสมบราห์มัน
ลูกผสมบราห์มัน
ครับเพราะว่าถ้าบราห์มันเลือกสูงๆก็อยู่บ่ได้เนาะ
อยู่บ่ได้ครับมันแปงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันการกินการอยู่มันก็ไหว
ครับคือเขาดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ
ครับ จะเอาอย่างงามเป็น 6-7 หมื่นมันก็เป็นไปไม่ได้อะ
ครับ
ต้องซื้ออย่างน้อยมาหาไง
ครับ
มันฝึกวิทยายุทธของมันฝึกการกินการอยู่ของมัน
อืม
ซื้อมาแบบอายุสักปี2 ปีปีกว่าแล้วเอามาฝึก ตัวเองว่าแม่
อืม
ถ้าเอาใหญ่มาเลยปุ๊บนี่มันจะบางตัวก็หืนบ่เก่งก็มิ
ครับ
มันก็แน่
ครับ บางครั้งเขาโละงัวใหญ่จากฟาร์มเนาะ
ครับ ครับ
เอามาเป็นงัวรีดน้ำเจื้อ
ครับ
แต่พอมาอยู่กับคุ้มฝูงแล้วปรากฏว่าขึ้นตัวเมียบ่เป็น
มันเป็น
ครับ ก็เจออยู่ใน หลายๆฟาร์มในเมืองแปร่นะ
ครับ
เป็นงัวรีดน้ำเจื้อแล้วก็ซื้อมาปรากฏว่าขึ้นตัวเมียบ่เป็น
ครับ
ขึ้นตัวเมียเนี่ยขึ้นโก้มตัวเมียแข้งหักขาหัก
มันใหญ่เกิน
ครับ
มันต้องเลี้ยงวัวมันต้องเลี้ยงไทยใหญ่ไทยใหญ่บะมัน
อ๋อของ
แม่เป็นไทยใหญ่ลูกมันเป็นปอมเป็นบะมัน เลือดต่ำเลือด50 60นี่ก็ดีแล้ว
ครับ
แล้วมันก็เกิดมากับลูกมันก็จะใหญ่
ของปีนาซิสเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นไทยใหญ่เนาะ
ครับไทยใหญ่เอาบาซินเข้าใส่
อ๋อบาซินเขาใส่
ครับบาซินเข้าใส่ปั๊บแล้วก็พอดีลูกมันหูยาวมาปั๊บเขาก็ขาย
เลยอ๋อ
บาซินแล้วเอาบามันเข้าใส่แล้วหูมันก็ขยับลงมา
อ๋อ ครับชุดตัวดำๆหมดเนี่ยจะติดบาซินน้อยเนาะเป็นลูกกระทบ
ครับอันนี้แม่นป้อมันเป็นบาซิน ป้อเป็นบาซิน
อ๋อ ก็ได้โครงสร้างเนาะ
ได้โครงสร้างได้หู
ครับ
แล้วก็เอาบามันเข้าใส่มันก็จะติดมันก็จะลำตัวมันครับ เป็นบาซินของหูมันติดน้อยลงน้อย
ครับ ครับได้เนื้อจากบามันมาเนาะกลายเป็นงัวเนื้องัวอย่างได้โครงของบาซิน
ครับ
นี่ครับเป็นเทคนิคนะครับเอาโครงก่อนนะครับแล้วก็เอาพ่อบามันซึ่งมีเนื้อดีนะครับ ได้ลำตัวดีได้เนื้อดีก็ตอนนี้โครงสร้างกับเนื้อก็สูสีกันแล้วครับไม่ทิ้งโครงนะครับไม่เหมือนฮินดูบราซิลที่ตัวสูงใหญ่แล้วมีโครง ใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อน้อยนะครับแต่ของท่านนี่ ดูแต่ละตัวนี่อ้วนหมดแล้วนะครับยิ่งตัวเล่มั่นที่อยู่นู้นนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สวยงามมากครับหลังตรงอย่างกับไม้บรรทัดเลยครับ พี่นอกจากพี่เลี้ยงงัวแล้วพี่ทำอาชีพอย่างอื่นก็ครับ
ทำนาครับ
มีทำนาด้วยเนาะ
ครับ
ก็คืองัวนี่เป็นอาชีพเสริม
เสริม
แต่ก็อยู่กับงัวทุกวัน
ครับทุกวัน365 วันครับ
<laughs> จะถือว่าเป็น
แต่มันก็เป็นอาชีพนะครับมันก็
อาชีพหลักก็ได้เนาะ
ครับ
เพียงแต่ว่าแบ่งเวลาไปทำนาพ่องแล้วก็ดูแลงัวพ่อง
ครับ ครับ
พี่ตั้งแต่เลี้ยงงัวมานี่20 กว่าปีนี่ พี่เฉลี่ยขายงัวนี่ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ว่าปีหนึ่งมันก็ต่ำกว่า 80,000 ครับ
ปี 80,000
ครับ
คือ
เฉลี่ยนะบางปีก็หนักกว่านั้น
ใช่ครับ
บางครั้งบางปีเขาก็ขายตัวไรก็มันก็เฉลี่ยไปปีละ
ครับ
80,000
ครับส่วนใหญ่
มีโอกาสอยู่ได้อยู่
ครับส่วนใหญ่ที่ปีขายงัวจะขายงัวประเภทใดครับ
บางครั้งก็กูไม่ลูก
ครับ
บางครั้งก็ งัวปูน้อย
อ๋อ เป็นปูก๊อกเนาะ
ครับ
งัวก๊อกแบ่งไปเนาะ
แบ่งไป บางครั้งแม่ในแม่นางน้อยก็ขาย บางครั้งก็ขาย จับก้าจับสินก็ขาย ที่ว่าเขาขอไปซื้อไปเลี้ยงก็ขาย
อ๋อ ก็คือปล่อยตลอด
ปล่อยตลอด
ถ้ามีคนมาหื้อราคาดีเนาะ
ต๋ามนั้นนะ ถ้าเขาว่าตัวอัน เขาหื้อได้ก็ขายได้ ก็ขาย
ครับ พี่คิดว่าอาชีพเลี้ยงงัวนี่มันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก่อ
โอ้ เลี้ยงได้ครับ สบายมากเลยครับ ซื้อตี้ซื้อหยังก็นั่นเลี้ยงงัวนะครับ
อ๋อ ปี้เลี้ยงงัวมานี่ 20 กว่าปี๋นี่ก็ได้ตี้ย้อนงัว
ครับ ได้ตี้ ได้แป๋งบ้านแป๋งหยังก็
ครับ ซื้อตี้ประมาณกี่ไร่นะครับ
ตี้ประมาณ 6 ไร่ครับ
โอ้ แล้วก็แป๋งบ้านแป๋ง
แป๋งบ้านแป๋งส่งลูกเฮียนจบแล้วครับ
อ๋อ จบปริญญาตรีกั๋นหมดแล้วเนาะ
ครับ
ลูกก็ไปทำงานหรือว่าอยู่บ้านนี่ครับ
ทำงานครับ
อ๋อ อีกหน่อยก็คงจะมาสืบสานต่อเนาะ
ครับ ก็แล้วแต่ <laughs> ละอ่อนเต๊อะเนาะ
ครับ
ครับ
นอกจากได้จากการขายงัวแล้วนี่ ขี้งัวนี่ปี้เก็บขายก่อครับ
หน้าแล้งได้ขายครับ ไต้ละ 30 บาท
ไต้ละ 30 บาทนี่ปี้เป๋นคน
ตักหื้อพร้อม
ตักหื้อพร้อมกระสอบของ
กระสอบเฮาครับ บางครั้งก็ อ๋อ กระสอบคนซื้อครับ
มาแลกเปลี่ยนกั๋นเอา
แลกเปลี่ยนกั๋นเอา
ครับ มันขาดมันเหลือก็แถมกั๋นไปจ้ะเนาะ
ครับ ครับ ธรรมดาครับ จังครับ
ปี๋นึ่งก็หลายร้อยกระสอบอยู่ก้าครับ
ปี๋นึ่งถ้าว่านับเส้นมันก็ประมาณ 30,000 40,000 ได้อยู่
โอ้
เส้นมันหนา แต่ว่าสตางค์แล้วก็เมีย
ครับ
เสียกาขี้งัวนี่นะ
ครับ เพราะว่าเฮาได้มาก็ใจ๊ไปเนาะ
ครับ ครับ
เอางัวนี่เป๋นรายได้หลักของครอบครัวเนาะ แล้วก็เยียะนาตวย ปี๋เยียะนากี่ไร่ก่อ
เยียะนา 6 ไร่ครับ
6 ไร่ ปี๋นี้เก็บเกี่ยวหรือยังครับ
ยังครับ
ตกแต่ละปี๋นี่เยียะนาได้ประมาณเต้าใดครับ เฉลี่ยเวลาเอาไปขายไปอย่างนี้
ก็ปี๋นี้ก็มันถูกก็มัน 4 ไร่ก็ขอได้ 20,000 เด้อ
<laughs> เทียบกับงัวนี่บ่ได้เลย
บ่ได้แล้วครับ บ่ได้เลย
ขายงัวตั๋วเดียวก็ได้แล้วเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ ขายงัว
เป๋น ถ้าว่าใผมีเวลานะ ครับ ตู้เลี้ยงงัวมันจะได้
เนี่ยครับ
ต้องมันนะครับ ถ้ามันก็ถ้าว่าหมอนั่นก็ขยันก็
ปีนี้เกษตรกรที่ทำนาก็ต้องน้ำตาไหลกันหลายๆ รายนะครับ เพราะว่า
ท่านนะ
ข้าวนี่ราคากิโลกรัมละ 5 บาท 6 บาทนะครับ พี่หนานสิทธิ์นี่บอกว่าปีนี้จะได้ถึง 20,000 ยังไม่รู้เลยครับ ที่นา 4 ไร่นะครับ นี่ท่านบอกว่าขายวัวตัวเดียวนี่ก็ได้เยอะกว่าทำนาอีกนะครับ แต่อย่างน้อยครับก็เอามีส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งเก็บไว้กินนะครับ เพราะว่าเราจะต้องอย่างน้อยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็มีข้าวกินก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
แต่ถ้าคนจะเลี้ยงใหม่ๆ นี่ขอเอาบราห์มัน บราห์มันไทยใหญ่
แนะนำ
แนะนำบราห์มันไทยใหญ่ ซื้อกู้แม่ลูกนั่นแน่นอน
ครับ
แน่นอน ถึงว่าลูกมันจะปู้แม่ก็จ้าง
ครับ
ของมันเป๋นกู้แม่ลูก
ครับ
ความมั่นใจ๋ครับ
เอากู้แม่ลูกมาก่อน
แน่นอนครับ กู้แม่ลูก ถ้างัวนางอย่างนี้บางครั้งมันก็หื้อลูกบ่ได้ครับ อย่างหลายอย่าง แต่กู้แม่ลูกตี้ว่าพ่อแม่มันหนุ่มๆ หน่อย
ครับ ยิ่ง
ลูกมันจะปู้ แม่ก็จ้าง
ครับ
กู้หัวหน้าก็แปลงร่างแล้ว
ครับ กู้แม่ลูกราคามันก็จะสูงหน่อย แต่
สูงมันก็กู้ประมาณสัก 50,000 ป๋าย
ครับ แต่ก็คุ้มค่านะครับ
คุ้มค่า ถ้าว่าลูกมันใหญ่มาหา
ครับ
ถ้าไปเอางัวนาง ถ้างัว ถ้ามันตั๋วน้อย งัวนี่ราคามันถูกๆ มันก็บ่คุ้มค่าเลี้ยง
ครับ ใจ๊เวลาเมินตวยเนาะ
ใจ๊เวลาเมิน
อย่างงัว
ถ้ากู้แม่ลูกนี่ ไทยใหญ่นี่ราคามันดี
ครับ
เฮาผสมได้ยังได้ง่าย
ครับ
ผสมแล้วก็ลูกมันจะออกมางาม ราคามันจะดีเหลือกั๋น
ครับ ยิ่งไอ้ลูกมันตั๋วใหญ่มาแล้วเนาะ แม่มันมาจะได้ผสมหรือว่ามานติดต๊องมาก็ยิ่งดีเนาะ
ครับ
ซื้อสองได้สาม
ไอ้แดงนี่ 20,000 แล้วครับนี่
เขามาหื้อแล้วนะครับ
ครับ ขายไปละ ขายไปละ แต่เขามาเอา
อ๋อ ผู้ก๊อกแดงนี่ครับ
ครับ ได้ 9 เดือนครับ
เป็นลูกผสมบราห์มันนะครับ แต่แม่ของเขานี่น่าจะติดฮินดูมาด้วยนะครับ ปี้เลี้ยงงัวไล่ทุ่งนี่ ปี้ว่าแล้วมันลำบากก่อ
จะว่ามันก็ความเกยชินครับ จะว่าลำบากก็ ทำงานหยังมันก็ลำบากหมดอะ ถ้าว่าพูดถึงว่าลำบากนี่มันก็ลำบากทุกอย่างอะ
ครับ
จะสบายหรือว่าอยู่บ้านนี่มันก็บ่ได้กิ๋นหยังอะกั๋นเนาะ
ครับ คือลำบากคนละอย่างกั๋นเนาะ
ครับ เหมือน ลำบากแต่เฮามีเวลา
ครับ
9 โมงปล่อย 3 โมง 4 โมงก็ เฮาเป๋นนายของตั๋วเก่าไป
ครับ
นายของตั๋วเก่าแล้วก็ เฮาเต็มใจ๋เข้ามาได้ก็ได้
ครับ
วันนี้เฮามีธุระก็ 4 โมง 3 โมง 2 โมงเข้าก็ได้
ครับ
บางวันนี้มันกิ๋นดี 4 โมง 5 โมงก็ได้
อ๋อ แล้วถ้ามันเป๋นไร่ทุ่งจะเอ๊ะด้วยครับ ถ้าปี้ปล่อยละไว้เอ๊ะ
บ่ได้ครับ ต้องตวย
อ๋อ
ต้องตวยทุกวัน
ตี้ว่าจะต้องไปอยู่ในพื้นที่รั้วรอบขอบชิดนี่เนาะ
ครับ
ตี้จะต้องออกไปไหนใช่ปะ
ถ้าว่าถ้ามีก๋านมีงานก็ฝากเขาก่อน
อ๋อ เหมือนจะเอ๊ะก็
ครับ
เลี้ยงก็ปอกิ๋นนะ ถ้ามีธุระก็ฝากปอกิ๋นดูแลไปก่อน
สักระยะสัก 2-3 ชั่วโมง
อ๋อ แต่ว่า ก็ฝากกั๋นเลี้ยงเนาะ
เป๋นงานอื่นก็หื้อแฟนไปครับ
อ๋อ แฟนปี้หนานสิทธิ์นี่มาจ้วยเลี้ยงเหรอครับ
ก็บางครั้งก็มาอยู่
ครับ
ถ้าว่าตี้มัน ถ้าว่าหน้ากลางพรรษามันกีดมันกับหญ้ามันดี เฮาก็ต้องมาจ้วยกั๋น
อืม
ถ้ามาตี้มันกว้าง เฮาก็บ่หื้อมา
ครับ ส่วนใหญ่นี่ปี้หนานสิทธิ์นี่ก็เลี้ยงในพื้นที่เนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ นี่
แล้วตี้ว่าไอ้พื้นที่ตี้ว่าเปิ้นเป๋นพื้นที่เอกชน ตี้ว่าเปิ้นหื้อไอ้เข้าไปเลี้ยงตี้ว่าอันหยังก็
มีครับ มี
รายละ 500 นั่น
ครับ มีครับ บนนี่ครับ
ปี้หนานสิทธิ์ได้เข้าไปเลี้ยงเหรอครับ
เข้าครับ เข้า
อ๋อ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะ
คุ้ม คุ้ม เพราะว่ามันตี้ว่าก๋านหั้นข้ามไปหลายปู้นก็มันก็เป๋นป่าสัก มันก็เป๋นตี้ว่างอยู่มีอยู่
ครับ
แต่เฮาก็เฮาเลี้ยงเป๋น 3-4 เดือนไง
ครับ เฉพาะช่วงกลางพรรษาเนาะ
ครับ หัวกาสา หน้าแล้งเฮาจะเอาขึ้นก็ได้ ก็มันก็บ่ค่อยขึ้นเนี่ยเมาะ มันเป๋นหน้ามัน
ครับ เพราะหน้าแล้งตังบนมันก็บ่มีหยังแล้วเนาะ
มันมีหยัง มันเป๋นแพะ
เป๋นแพะ
เป๋นแพะ มันก็แห้งแล้ง
ครับ ถ้าหน้าแล้งก็ต้องเอาลงมานะจะเนี่ยเนาะ กิ๋นเฟืองเก่าช่วงนี้ก็
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าลำบาก ก็มันก็ลำบากอยู่ แต่มันคือ มันเป็นอิสระ
ครับ เป๋นนายของตั๋วเอง
ครับ
บ่มีใผสั่งหยังเนาะ
ครับ ไปทำงานก่อสร้างมันก็ลำบากเหมือนกั๋นนะเนาะ เป๋นสมมุติว่าเป๋นลูกน้องเขาเนี่ย
ครับ
จะเฮาเนี่ย เฮาเป๋นนายครับ ของงัว
ครับ อันนี้คือ
คือว่า 2-3 ปี๋แรกคือเฮาเลี้ยงงัว
ครับ
ถ้าผ่าน 3 ปี๋ 4 ปี๋ไป เฮางัวเลี้ยงเฮาแล้ว เขาก็จะขาย คือว่า 3-4 ปี๋ เฮามีงัวน้อย มีหยังเฮาก็ขายได้ ต้องก๋านตังค์ก็ขาย
ครับ
ขาย เกิดมา 10 ขายไปห้า ยังมีห้า เอาหูหื้อก็เกิดมาใหม่แหม
ครับ
แต่มันเป๋นอาชีพตี้ดีสุดครับ
ขอหื้อเลย 3 ปี๋ไปเต๊อะเนาะ
ครับ ถ้าว่าปี๋แรกนี่ ปี๋แรกนี่มีหยังแล้วครับ
ต้อง
ปี๋แรก ปี๋สอง ถ้าปี๋สามไปปุ๊บ งัวเลี้ยงเฮาแล้ว ครับ ไปผ่อทุกฟาร์มตี้เขาอู้ ไปอู้กั๋นมาก็เขาก็ว่าจะนั้นนะครับ
ครับ
แต่ก็มันก็จริงครับ ปี๋แรกมันแทบบ่มีหยังเลยครับ
ก็ได้ขายเฉพาะขี้งัวเนาะ
ครับ
<laughs> เพราะหลังจากนั้นพอมีงัวน้อยเกิดมาก็พอจะได้แบ่ง
ถ้าว่าได้สัก 2 ปี๋กว่าๆ 3 ปี๋ขึ้นไปแล้วก็ เออ เย็นดีแล้วครับ